ตอนนี้ค่อยก็พาน้องมาเที่ยว ธาตุหลวงนะครับทุกคนครับ จังไรบ้างมาเห็นธาตุหลวงมื้อนี้
สวยมากเลย
โอ้โห นี่เลยครับ
สวยๆมาก
สวยมากเลยนะครับ ก็พาเดินตั้งแต่ที่ประตูชัยขึ้นมาครับ วันนี้ครับบรรยากาศก็ร้อนอบอ้าวนิดนึงนะครับ อยู่ที่นี่มันไม่ค่อยมีต้นไม้เนาะ แล้วก็จะอากาศร้อนแลครับ กลัวว่าตอนเย็นนี่ฝนจะตกเลยครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ สวยนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวก็
เดี๋ยวไปเดินดูธาตุหลวงกัน
ครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินดูธาตุหลวงนะครับ นี่เลยครับ เขาเปิดประตูให้เราเข้ากราบไหว้หรือบูชานะครับ ตรงนี้นะครับทุกคนครับ ไปเลยครับ สาวฝรั่งครับ นี่เลยครับ ให้ถ่ายรูปให้
ไปอีก อย่าสับไป
อ๋อ ถ่ายรูปเพื่อถ่ายคลิปครับ แล้วเราจะเดินมาทางนี้ก่อนก็ได้ครับ เพราะทางนี้ก็เป็นวัดเก่าแถวนี้นะครับ หรือว่าเป็นที่วัดเก่านะครับ นี่เลยครับ ครับ ฝรั่งนะครับ งามหลายนะครับ ตรงนี้ผมก็ยังไม่เคยขึ้นไปนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โห นี่เลยครับ ตรงนี้ก็สวยนะครับ สวยมากนะ สวยงามมากครับทุกคนครับ บอกเลยว่าหลายคนนะครับ คนไทยนะครับ ที่เขามาเที่ยวลาวนะครับ เขาก็จะมาเที่ยวแถวประตูชัยแล้วก็ธาตุหลวงนะครับ แบบมาแบบง่ายๆนะครับ แถวนี้ก็จะไม่ค่อยมีแบบต้นไม้แบบร่มเย็นชุ่มชื้นสักเท่าไหร่นะครับ บรรยากาศครับ ก็ร้อนนะครับที่นี่ครับ ก็ร้อนหลายครับ สวยนะครับทุกคนครับ เป็นเจดีย์นะครับ หรือว่าเป็นธาตุหลวงสีทองอำลามเลยครับทุกคนครับ นี่นะครับ โอ้โห งามหลายนะครับ นานๆจะได้มาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าบ้านหรือว่าเป็นหลังทางนู้นนะครับ ผมไม่ได้เข้าไปนะครับ หรือว่าผมไม่ได้พาทุกคนเข้าไปดูนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างครับ แต่ว่าผมจะพาทุกคนมาดูตรงนี้นะครับ ข้างหลังอ่ะก็จะมีที่ขายของเลยนะครับทุกคนครับ นี่เลยครับ สีทองเหลืองอำลามครับ ว้าว สวยนะครับ มันก็จะสร้างมายาวนานมากแล้วนะครับ ที่ผม ได้เห็นมานะครับ แล้วก็เป็น มีข้อมูลนะครับ เป็นธาตุหลวงนี้เคยฟังนะครับ เคยฟังมาก่อนไหม ฮะ เสียค่าเข้าบ่ คนกี่บาท เอ้ย คนกี่กีบอ้าย เอ้ย คนละ 5,000 กีบ คนลาวก็เสียบ่
เสียเจ้า
เสียเหมือนกัน จ่าย มีจ่ายบ่
เงินมึง
บ่มี
เงินบาทได้ไหมครับ
20,000
คนลาว <laughs> อยู่แขวงหัวพัน <laughs> ไปที่นู้นมา ไปเที่ยวทางนู้นมา ขอบใจได้ เริ่มทางเลย ทางนู้นก่อนบอก บรรยากาศก็เย็นหลายนะครับ สวยครับ สีทองเหลืองอำลำมาทางนี้ก็ได้นะ ทางนี้พัดลมนะครับ แล้วเราใส่โป๊ก็มีเสื้อผ้าให้ใส่นะครับ ใส่โป๊หรือเปล่า นี่มีผ้าถุงให้ใส่ ใส่ฟรีด้วย มีเก้าอี้ที่นั่งนะครับ โอ้เย็นครับ เย็นชุ่มชื้นครับทุกคนครับ เรามาดูหลังคาก่อนนะครับ หลังคานี่มันไม่ใช่เป็นไม้นะครับ มันเป็นกระเบื้องดินนะครับ ที่เป็นกระเบื้องดินเผาสมัยก่อนที่เขาทำขึ้นครับ นี่เลยครับทุกคนครับ มาเลยครับ มาดูแบบชัดเจน มาดูเต็มใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ มันเป็นกระเบื้องดินเผานะครับ โอ้โห เขาสร้างมายาวนานมากครับ นี่เลยครับ อันนี้ก็คือเป็นรูปปั้นเก่าสมัยก่อนนะครับ ก็ยังมีหลงเหลือให้ดูอยู่นะครับ นี่น่าจะเป็นหินนะครับ โอ้ นานมากแล้วนะ มีอายุนะครับ มีอายุบอกนะครับ นี่นะครับ แต่ละรูปปั้นนะครับ หลายนะครับ เคยเข้ามาบ่ ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
นี่เลยครับ น้องก็เคยเข้ามาเห็นนะครับ ก็ขอฝากให้คนลาวหรือคนไทย ให้คนไทยมาเที่ยวลาวเยอะๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวการเล่าเรื่องนะครับ สมัยก่อน นี่เลยครับ เป็นทางเข้าหรือว่าอยู่แถว
ตอนที่
ธาตุหลวงใช่ อันนี้ก็คือเป็นพระเจ้าอยู่หัวสร้างขึ้นสมัยก่อนนี่ครับ อันนี้ก็คือแบบเขาทำเป็นภาพจำลองหรือว่าเป็นภาพเล่าเรื่องครับ นี่ครับ มันก็จะสวยนะครับ นี่อันนี้ก็คือแบบตอนสมัยนั้นที่มันน่าจะเป็นที่แบบภาพเล่าเรื่องตอนที่มันฟังครับ ก็เก่ามากแล้วนะครับ เนี่ยครับสวยนะครับ มัน
ทางเยอะ
เหลืองทองอำลามนะครับทุกคนครับ บรรยากาศทุกคนดูเมฆครับ มันน่าจะฝนแล้วทุกคนครับ มันจะฝนตกแล้วนะครับ กำลังจะฝนตกแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นภาพเล่าเรื่องเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ค่อยมีอะไรสักหมดเลย
เดี๋ยวจะ
ก็จะมีเป็นหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยครับ นานมากแล้วนะ เป็นภาพเล่าเรื่องแบบนี้ครับ นี่เลยครับ
อันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
แต่ว่าไม่เคยแบบว่าจะมาเรียน จิคลี เล่าเรื่องประวัติศาสตร์อะไรแบบนี้นะครับ
เริ่มอันนี้กำลังเริ่มพัฒนาขึ้นมาเริ่มพัฒนาขึ้นมา
ใช่ มันก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆมันก็มาอันนี้ ครับผมแล้วก็จะมาอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นงานบุญหรือว่าของประเพณี ใช่ นี่เลยครับ แต่เป็นเกมอะไรผมไม่รู้นะอันนี้นะครับน่าจะเกี่ยวกับ ฝรั่งอันนี้นี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นงาน ตักบาตรนะครับ สมัยก่อนนี่มันจะมีนะครับตรงนี้นะครับแต่ว่า มันไม่มีแล้วครับแล้วเขาสร้างขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับตรงนี้นะครับ มันก็มีอยู่นะครับแต่อันใหม่นะครับ มาครับ ได้มาเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างดีใจไหม
ดีใจมากเลย
ดีใจมากเลย
ผมก็ดีใจมากสวยมากเลยครับ
เชิญมาแต่ว่าอันนี้คือเป็นธาตุหลวงหรือว่าเป็นเจดีย์แบบนี้อยู่ที่บ้านเฮานะ ก็จะนักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่อยู่ที่เมืองไทยอ่ะ เขา เป็นที่ท่องเที่ยวเป็นวัดเป็นอะไรแบบเนี้ย คนจะเยอะมากเลยนะใช่แล้วเขาให้ใส่ชุดไทยด้วยนะอยู่ที่ประเทศไทยอ่ะ เข้าไปวัดอะไรเขาจะให้ใส่ชุดไทยด้วยเหมือนแบบว่าเป็น เรียกอะไรอ่ะ
เรียก
เป็นเจ้าหญิงเป็นอะไรแบบเนี้ยอย่างสมัยก่อนที่เราเคยดูนั่งช่องเสาร์วันเสาร์วันอาทิตย์อ่ะเป็นช่องเจ็ดอ่ะสีอ่ะ หนังวันเสาร์วันอาทิตย์ตอนเช้าอ่ะ เขาจะใส่ชุดแบบนั้นกัน อยากไปใส่ไหม
อยาก
อยากไปใช่ไหมครับไหน ไปค่อยพาไปนะครับให้ไปถึงก่อนนะครับวันนี้พาเที่ยวลาวกัน ครับบรรยากาศครับ แต่พอเข้ามาอยู่ร่มนะครับก็เย็นครับ ตากแดดนี่ร้อนมากครับหายใจหอบแล้วทุกคนครับ ก็เลินทั้งวันในวันนี้ โอ้โหสุดยอดครับ ก็ฝากคนไทยนะครับมาเที่ยวลาวเยอะๆนะครับ ตอนเมื่อเช้าผมนั่งรถไฟมาก็ คนไทยส่วนใหญ่นะครับที่เขานั่งรถไฟเข้ามาเที่ยวที่นี่นะครับ บอกเลยว่าคนไทยมาเที่ยวลาว หลายนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไม้ครับทุกคนครับ เป็นไม้นะครับ นี่นะครับ มีการเล่าเรื่องเยอะแยะเต็มมาหมดเลยนะครับ
เดี๋ยวบอกว่าจะเสียง
ไม่ได้เสียออกเลย ทางนี้ก็จะมีเป็น ที่ของขายนะครับ เป็นข้างหลังนะครับ นี่ครับคนครับข้างหลังเราจะเป็น ที่ตลาดนัดนะครับนี่ครับ ก็จะมีของขายเต็มเลยก็จะเป็นของขาย แนวพื้นบ้านครับ นี่ครับ เมเป็นผ้าถุงนะครับ หรือว่าเป็น ชุดประจำลาวครับ ชุดประจำลาวของผู้หญิงครับชุดผู้หญิงนะครับเป็นผ้าถุงครับ นี่ครับของขายหลายครับทุกนะเป็นผ้าถุงหลากหลายนะครับ แต่ว่าแฟงหรือบ่อข่อยก็บ่ฮู้นะครับ นี่นะครับ โอ้โหหลากหลายครับของขายหลายครับ ลองมาเลินหรือว่าลอง
เป็นคนไต้หวันเกียน
มาเบิ้งไหลนะทุกคนเลย
คนไต้หวันเกียนด้วย
ลองโอเคครับ นี่เลย ส่วนผ้าถุงทุกคน โอ้ของขายหลายเดี๋ยวนี้ของเราละ
น่ากินยังไงมากัน
อันนี้ถุงนี้เท่าไหร่โบ จะอะไรถุงลาวครับ นี่อยากไหลยุ เราอาหารพันเหนียวอยู่ เนี่ยถุงครับ เป็นผ้าถุงเป็นอย่างหลายนะครับอันนี้จะเป็นออกแบบ สไตล์ลาวๆครับ ฮะ
ตอนนั้น
มีบ่ ขายดีบ่ครับ
โอ้ยหาก็ได้แหกมานี่เด้บ่าวเอ้ยมาซื้อให้เอ้ยได้เด้อ
อ๋อ ครับ
หาก็ได้แหกมานี่เพิ่นแหกมา
ของขายหลายครับ ครับ
สิ้นเสื้อบ่เจ้า เสื้อยืดลาวเด้
ของขาย
อ
งามครับ
ของฝากของต้อนกระเป๋าก็มี
นี่บ่ ครับนี่ครับ
สิ้นผ้าไหม
เป็นผ้าถุงเป็นผ้าไหมลาวครับ สวยนะครับ ใส่ไปทำบุญใส่ไปเที่ยวได้ครับ
เออซื้อไปฝากไปต้อนได้แหละเจ้า
นี่เลยงามงามครับ มีแต่ของงามๆเนาะ
โดยตัวนี้200,000 กีบมีไผพร้อม
อ๋อตัวนี้ 200,000 กีบ
โดย
มีหลายแบบเนาะมีหลายลายนะครับ
โดยมีหลายแบบ ใหม่นี้ก็250,000
อ๋อลายไม้นี้250,000อันนี้คือเป็นไหมทองป่ะครับ
ใหม่ทอมือ
ไหมทอมือโอ้
ตัวนี้ 150,000
ตัวนี้150,000สวยครับตัวนี้ก็งามหลาย นี่ครับโอ้งามครับ
150,000ตัวนี้
มีหลายแบบเนาะ
โดย
เนี่ยมีเป็นเข็มขัดด้วยอันนี้ก็เข็มขัดหญิงเนาะ
เข็มขัด70,000 กีบ
70,000 กีบอันนี้มันเป็นหยังเข็มขัดเป็นเหล็กหรือเป็นเงิน
ตัวใหญ่ 100,000 ตัวนี้ มันผสมนะเงินก็มีนิดเดียว
อ๋อเงินมีนิดเดียว
เออจะเพิ่นเอาอย่างผสมเพิ่นบ่บอกเฮา
ครับเงินกับเหล็กวะ เนี่ยของขายหลายครับ โอ้งามครับมีแต่ของงามๆครับ <laughs> มารีวิวให้ครับอยู่ทางหลัง
ไปซอยแหน่เสื้อเด้ 60,000 กีบ เออ
หาดหลวงครับนี่ครับอันนี้คือเป็น เสื้อสบายดีบ่
เสื้อสบายดีเด้
เสื้อสบายดีเนาะโอ้
เบียร์ลาวก็มีกองข้าวเหนียวเมืองลาวสบายดีเมืองลาว
แบรนด์เราก็มี มีแต่งามๆครับโอ้ครับ
ซื้อซอยแหน่ 60,000
ฝากนักท่องเที่ยวเนาะที่ผู้ใดมาเที่ยวเนาะ
โดย 60,000 กีบ
สามารถมาอุดหนุนได้เด้อครับร้านค้านะครับ
เจ้า
<laughs> ขอบใจหลายๆเด้อ
โดย
ของงามๆนะครับของ บ้านเรานะครับหรือว่า เป็นของทางบ้านทางประเทศลาวเด้อ เป็นผ้าถุงเป็นหยังนะครับหลากหลายเด้อครับทุกคนครับ มาเดินมาเลือกดูได้นะครับ นี่ครับตลาดยาวนะครับเรือใหญ่มากครับมีพระเครื่องด้วยนะครับเอาไปบูชาได้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะ ขอจบคลิปไปก่อนนะครับ อากาศมันร้อนมากครับถ่ายคลิปนานๆมันบ่ไหวทุกคนกว่าจะเป็นลมก่อนครับ พอเรามาอยู่ห่มต้นไม้นี่ก็จะเย็นนะครับ อยู่หลังธาตุหลวงนะทุกคนครับมีของขายนะพอเข้ามาทางนี้ครับอันนี้ก็ชื่อแบบ เป็นของขาย เป็นของพื้นบ้านหรือว่าเป็นของ ชุดประจำของคนลาวนะครับหรือว่าเป็นผ้าถุงอิหยังนะครับหรือเป็นชุดผ้าไหมนะครับ สามารถมาเบิ่งได้นะครับทุกคนครับ นี่เลยนะครับ งามครับ มีแต่งามๆ อันนี้ก็จะเป็นของไทยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นเสื้อผ้าของไทยนะครับ หรือว่าเป็นกางเกงสางของไทยครับ นะครับ มีแต่ของงามๆ ครับ